อาจารย์ครับคำถามต่อไปถามว่าผมรู้ว่าฆ่าตัวตายเป็นบาป แต่ความคิดนี้ก็วนเวียนอยู่กับผมตลอดไม่รู้จะทำอย่างไรอาจารย์ช่วยชี้แนะหน่อยครับ คืออยากฆ่าตัวตายหรือยังไง คือคงจะผิดหวังหรือไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต
นะ
เกิดความท้อแท้
มันต้องมีมูลเหตุ
ครับ
มีมูลเหตุอะไร ยังไงไม่รู้ละเราไม่รู้เบื้องหลังเราไม่รู้ background
ครับ
หรืออาจเป็นไปได้ว่ามีเหตุ แล้วก็คิดแล้วชัยฏอนผสมโรง
ครับผม มายุแย่ อย่าไปอยู่ในโลกนี้
ก็ เป็นไปได้ คือประการแรกเนี่ย ชัยฏอนเนี่ยมันชวนเราทำในสิ่งที่มัน ทั้งบาปเล็กทั้งบาปใหญ่แหละมันจะชวนเราไปเป็นพวกมันนะเนาะ
ครับ
ก็ขอความคุ้มครองปกป้อง ต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากชัยฏอนนะอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม หรือ เวลาเราไปอยู่ในสถานที่ใด ที่ไม่ใช่บ้านเราที่แปลกนะท่านนบีก็สอนให้ขอนี่นะ อะไรอะอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตตามมาติมินชัรริมาคอลัก
บิลลาฮิตามะ ครับ
ก็ขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พ้น ขอความปกป้องคุ้มครองให้พ้นจากความชั่ว ความชั่วความเลวความชั่วร้ายอะไรทั้งหลายแหล่
ครับผม
เกี่ยวกับเรื่องของ การฆ่าตัวตาย เอาผู้ถามก็รู้ว่ามันเป็นบาปใหญ่
เป็นบาป
แต่ว่าไอ้ความคิดนี้
มันยังวนเวียนอยู่ในหัว
มันวนเวียน
ครับ
พระถามว่าไงมันแก้ได้ด้วยกับการที่ เราเอาอะกีดะห์ที่ถูกต้อง
ครับ
เอาความเชื่อที่ถูกต้องเอามาล้างความเชื่อที่ผิดๆที่มันอยู่ในเพราะว่าถ้าเราไม่เข้าใจถึง
ครับ
สภาพชีวิต จุดเริ่มต้นแล้วก็จุดจบของชีวิตเราก็จะเกิดความโกลาหลเกิดความสับสนเราคิดว่าชีวิตเราเนี่ยนะ มันเริ่มต้นในดุนยาแล้วมันก็จบในดุนยา ไม่ใช่
ครับ
แต่โดยข้อเท็จจริงแล้วชีวิตของเราเนี่ยมันมีที่มา ใช่ไหม จากแต่เดิมเลยเนี่ย เรามายังไงอ่ะเราอยู่ในดุนยาน้อย
ครับผม
ดุนยาน้อยก็คืออยู่ในครรภ์ของมารดานั่นเรามีชีวิตและมีร่างมีวิญญาณพร้อมแล้ว แล้วอัลลอฮ์ก็ให้หลุดออกจากดุนยาน้อยมาในสภาพที่มีทั้งร่างมีทั้งชีวิต
วิญญาณครับ
พร้อมครบถ้วนอัลฮัมดุลิลละห์และตอนนี้เราก็อยู่ในดุนยาใหญ่
วิญญาครับ
มันเป็นแค่ย่างก้าวที่สองเท่านั้นเอง
ครับ
เราอยู่ในดุนยาใหญ่เนี่ยย่างก้าวที่สองเท่านั้นเองเมื่อเราออกจากดุนยาใหญ่ไปแล้วเราไปไหนเราไปสู่อาคิเราะห์น้อยหรือที่เรียกว่าอาลัมบารซัค
ครับ
โลกแห่งการรอคอยพอหมดอาลัมบารซัคเราไปอยู่นู่นอาคิเราะห์ใหญ่เพราะงั้นไม่ได้หมายความว่า ชีวิตของเราเริ่มต้นที่ณตรงนี้แล้วก็จบที่ณตรงนี้ที่บางคนไปเข้าใจผิดอยู่ในดุนยามันไม่ได้แล้วมันผิดหวัง
ครับ
จบชีวิตแล้วมันจะได้จบเรื่องไปซะมันจบไหม
ไม่จบ
มันไม่จบ
ครับ
แต่มันไปเริ่มต้นอย่างทรมาน ในอาลัมบารซัก
ครับ
อย่าว่าแต่เรื่องของการฆ่าตัวตายเลย ไปดูสินบีเดินผ่านกูโบสไปสองกูโบสเนี่ย แล้วก็บอกว่าสองกูโบสเจอการทรมานอยู่
ทรมานอยู่ครับ
มันมีเหตุมาจากอะไรมีเหตุมาจากตอนที่อยู่ในดุนยาเนี่ยสะเพร่าในการชำระปัสสาวะหนึ่งกูโบส
ครับผม
และอีกกูโบสหนึ่งก็คือ
นินทา
นินทาชาวบ้านเขา
ใส่ร้ายครับ
เห็นไหมเพราะงั้นมันมีผลไม่ได้หมายความว่าดุนยามจบเลย ไม่ใช่มันเริ่มต้นใหม่อย่างทรมานใน อาลัมบารซักหรือในโลกอาคิเราะห์น้อย
ครับผม อาคิเราะห์น้อย ครับ
เพราะงั้นเราต้องคิดให้ละเอียดถี่ถ้วน ว่าเราจะไปเริ่มต้นอย่างแสนสาหัสกว่าที่เราอยู่ในตอนนี้ป่ะเราคิดว่าเรามีชีวิตอยู่ตอนนี้มันไม่ไหวแล้ว
มันแย่ครับ
มันสุดแล้วบางคนอาจจะผิดหวังรัก
ครับ
ผิดหวังเรื่องทำมาหากิน
ครับ
เรื่อง ครอบครัวเรื่องอะไรต่อเรื่องอะไรสารพัดนะ แล้วก็บอกว่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวจบชีวิต จบชีวิตบางคนต้องการจะจบชีวิตก็ได้จบ เพราะอายันมาถึงพอดีกันบางคนต้องการจะจบชีวิตแต่ไม่ได้จบก็ยังร่อแร่ทรมานอยู่ในดุนยาอีก เพราะงั้น เราต้องล้าง ความคิดเดิมๆแล้วก็อย่าให้ชัยฏอนมันมาผสมชัยฏอน
ครับ
มันทุกเรื่องอ่ะมันชวนเราคิดเนี่ยเลยเถิดจนกระทั่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันจะชวนเราคิดให้เราตั้งคำถามว่ามันคอละกัลลอฮ์นี่สุดยอดคำถามของมันเลยให้เราคิดอ่ะ
ว่าใครเป็นผู้สร้างอัลลอฮ์
มันให้เราถามตัวเองว่าเอ๊ะแล้วใครสร้างอัลลอฮ์มานะ
ครับ
นบีบอกถ้ามันชวนคิดไปถึงตรงนี้แล้วก็ฟัลยัสตาอิซบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากชัยฏอนนะนั่นแหละชัยฏอน มันมาล่อมาลวงเราไปถึงขั้นนั้นแล้วนั่นนะ
ครับ
เพราะงั้นพอชัยฏอนมันมาเนี่ยไล่มันไปอย่าให้มันยุ่งเกี่ยวแล้วความคิดความอ่านของเราเนี่ยเราก็ต้องเอา บนพื้นฐานความเชื่อ อย่างอิสลามเนี่ย เอามาใส่แทนถามว่าทำไมอ่ะการกระทำอย่างนี้ถึงเป็นบาปเพราะมันเนื่องมาจากว่าตัวของเรา
ครับ
ไม่ใช่กรรมสิทธิ์ของเรา
ครับ
ชีวิตของเราไม่ใช่กรรมสิทธิ์ของเราคือถ้าเป็นสิทธิ์ของเราเราจะทำยังไงก็ได้เพราะเป็นสิทธิ์ของเราใช่ไหมแต่อันเนื่องมาจากไม่ใช่สิทธิ์ของเรา เราเป็นผู้ครอบครอง
ครับ
ชั่วคราวเท่านั้นเอง อัลลอฮ์ให้เรือนร่างให้ชีวิตอันนี้มาครอบครองชั่วคราวแต่เมื่อถึงกำหนดอัลลอฮ์จะเอากลับเจ้าของจริงๆจะเอากลับเราก็
ห้ามไม่ได้รั้งไม่ได้
เพราะงั้นที่เวลาเราได้ข่าว คนเจ็บคนตายใช่ไหม
ครับ
เรากล่าวว่าไง
อินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน
อินนาลิลลาฮิแปลว่าไง
แน่จริงแท้ที่จริงเราเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์และเราก็จะกลับคืนสู่พระองค์
ใช่
ครับผม
เพราะงั้นมันไม่ใช่สิทธิ์ของเรานะ ที่จะทำอะไรต่ออะไรที่บอกว่าจริงอยู่บางคนก็ ฆ่าตัวตายแล้วก็ได้ตายสมใจตายในดุนยาแต่ไปเริ่มอย่างทรมาน
ไปเริ่ม
ในอาลัมบารซัก
ครับ
ในอาคิเราะห์น้อย ใช่ไหมล่ะ
ใช่
แต่บางคนไม่ตายไม่ตายเป็นไง
ทรมาน
นอนรออายัน
ทรมานตั้งแต่ในดุนยานี่เลย
จะเป็นก็ไม่เป็นจะตายก็ไม่ตาย
ครับ
ลูกหลานก็ต้องคอย รออายันใช่ไหม
ครับ
เพราะงั้นเราอย่าคิดผิด เพราะว่าในชีวิตแต่ละชีวิตเนี่ยมันจะมีความสมดุล คนโบราณเขาเรียกว่าสมดุล
ครับแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นซามาดุล
สมดุล
ครับ
คือชีวิตแต่ละชีวิตเนี่ยจะมีความสมดุล ใช่ไหมล่ะ
ครับ
มีความสมดุล เหมือนอย่างคนตาบอดตาบอดเนี่ยเขามองไม่เห็น
ใช่มองไม่เห็น
โอ้โหแต่ไปดูความจำของคนตาบอดสิ
โอ้โหเป๊ะเลยดีครับ
เรียเลยโอ้โห แล้วก็จำ
บางคนที่จำกุรอานทั้งเล่ม
ไม่จำกุรอานทั้งเล่มจำหนังสือเป็นเล่ม
ครับ ครับ
กุรอานเนี่ยเป็นเรื่องคือเปี้ยอยู่แล้ว จำหนังสือเป็นเล่มเหมือนด็อกเตอร์บางคนเนี่ย
ครับตาบอด
ให้เราอ่านเราก็อ่านไปยับนี่ ติละติละ ยับนี่
จนเขารู้เลยว่าเราอ่านผิด
รู้เลย
ทั้งที่
ตรงนี้ต้องอ่านตรงนั้นต้องอ่านอย่างนี้ต่อไปคือคำนั้นคำนั้นคำนั้นจะ
ตาบอด
บอกได้เลยโอ้โหอะไรเดี๋ยวจำหนังสือเป็น ขนาดนั้นเล่มๆเพราะงั้นเนี่ยอัลลอฮ์ชดเชยให้เห็นไหม
เล่มๆครับ
ตรงนี้ได้ตรงนั้นตรงนั้นได้ตรงนี้เพราะว่าในชีวิตของคนคนหนึ่งเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเนี่ยสมบูรณ์ 100% ไม่มีปัญหามีปัญหาเรื่องนั้นไม่มีปัญหาเรื่องนี้มีปัญหาเรื่องนี้ไม่มีปัญหาเรื่องนั้นแต่เวลาคำสอนของศาสนาเนี่ยให้เราพิจารณา
ครับ
ให้คนที่ต่ำกว่าเรา
ครับ
อัลฮัมดุลิลลาห์ใช่ไหม
คือให้พิจารณาคนที่แย่กว่าเราเราคิดว่าเราแย่แล้วแต่เราอย่าคิดว่าคนอื่นนั้นดีทั้งหมดก็คือยังมีคนที่แย่กว่าเรา
คนที่แย่กับเราเนี่ยเยอะแยะอัลลอฮ์ทำไมในชีวิตเกิดมาเนี่ย
ครับ
ไม่รู้จักความรวยเลย
ไม่รู้จักความสุขเลย
จนอย่างเดียว
ครับไม่เคยสบาย
แล้วพี่น้องไปดูเนี่ยแอฟริกาสิ
ครับ
คือไม่ใช่เขาจนแค่จนนะ อนาถนะ ถึงขนาดไม่มีจะกินนะ
ครับผม
ไม่ใช่ธรรมดาและไอ้จนอย่างเราเนี่ยอัลลอฮ์
เปิดตู้เย็นเนี่ยโอ้โห
บางคนบอกว่า จน เครียดเครียดป่ะมันจน
ครับ
แต่จนไม่มีหนี้เนี่ยอัลฮัมดุลิลละห์ อัลลอฮ์ขอบคุณต่ออัลลอฮ์เลยนะเห็นไหมถึงแม้ว่าจะมีวันละ10
โอ้โหความสุขสุดๆแล้วครับ ครับ
20ก็มีกินมีใช้ไปแต่ไม่มีหนี้
แต่ไม่ได้มีนี่ครับ อันนี้นี่
แต่ไอ้คนที่มีหนี้สิมันนะภูมิฐานดูสาจะหรูเลยนะ ฮะไปไหนก็ต้องคอยหลบ
ครับ ครับกลัวเจ้าหนี้มาทวง
เจ้าหนี้มาทวง
ครับ
จะเข้าบ้านก็ต้องนู่นดู อะไร ไม่มีใครมาดักรออยู่หน้าบ้านมาทวงหนี้อะไรต่ออะไรโอ้
ครับผม โอ้ยแต่ฉากนอกนี่คือแสดงอย่างเต็มที่
เพราะงั้นเราอย่าคิดว่าแหมมันชีวิตมันจนเหลือเกิน
ว่ามี ทำไมอัลเลาะห์ทดสอบเราเยอะขนาดนี้
มันสุขเหลือเกินมันเยอะเหลือเกินเราไม่ไหวแล้วอะไรต่ออะไรไปดูคนที่เขาแย่กับเราหรือบางคนผิดหวังรัก
ครับ ครับผม
จานามิน
ครับ
ผิดหวังไม่รัก
เจ็บไข้ก็อกหัก
แล้วก็มันอกหักแล้วก็จะอยู่ยังไงจะอยู่ไงมันแปลกเนาะ
ครับ
เพราะว่าหลายคนมาโอดครวญน้ำหูน้ำตาไหลพรากเสียใจหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ครับไม่รู้จะอยู่ยังไงเพราะว่าให้ใจคนนี้ไปหมดแล้ว
ลองผ่านเลยมาสักระยะสิจะสมเพชตัวเอง กูหนอมึงเป็นไปได้ใช่ไหม
ทำไปได้ยังไง
ก็เพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยมันอยู่ในภวังค์ที่เราคิดว่ามันสุดๆแล้ว
ครับ
แต่จนกระทั่งเราลืมคนที่รักเรา คนที่รักเราโดยไม่มีข้อแม้ นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วใครอ่ะ
พ่อแม่
พ่อแม่ของเรารักเราโดยที่ไม่มีข้อแม้ไม่มีเงื่อนไขอ่ะลูกจะผิดจะพลาดยังไงพ่อแม่ก็รักลูก
ครับ ครับ
เราก็ลืมไงลืมความรักอันบริสุทธิ์ คิดว่าในโลกนี้ไม่มีใครรักเราแล้วคิดว่าขาดเขาแล้วจะอยู่ยังไง
นึกว่าคน อยู่ไม่ได้
แต่เขาลืมคิดว่าถ้าตัวเขาตายไปเนี่ยพ่อแม่จะเสียใจแค่ไหน
ครับ
เพราะว่าบางครั้งมันด้วยอารมณ์ชั่ววูบ มันคิดสั้นๆเนี่ย
ครับ
ที่เขาถึงเรียกว่า
คิดสั้น
คิดสั้น
ครับ
เพราะไม่ได้คิดให้รอบคอบ คิดอยู่ตรงนี้อยู่คิดอยู่ตรงนี้
เพราะว่าช่วงขาดสตินี่คืออะไรกันแล้วแต่ที่เป็นทางออกเอาหมด
และชัยฏอนผสมโรงหรือบางคนเป็นโรคร้ายบอกอยู่ไม่ไหวแล้วดุนยาอยู่แล้วมันทรมานมันเจ็บปวดใช่ไหม
ครับผม ฆ่าตัวตาย
ในกรณีอย่างนี้เนี่ย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าลายะตะมันนียันนะอะฮะดะกุมุลเมาต์
ครับ
คนใดก็ตามในหมู่พวกเจ้าเนี่ยอย่าหวัง อย่าโอดครวญ ในเรื่องของความตายอย่าโหยหาแปลดีนะ
โหยหาความตายครับ
อยากตายอะไรกูจะตายสักทีนึงอะไรทำนองเนี้ยเห็นไหมบางคนเนี่ย
ครับ คืออยู่ไม่ได้แล้วมันทรมาน
ลูกหลานต้องจับมัดมือโวยวายกูอยากตายอยู่ไม่ได้ คิดว่าไอ้โรคที่เป็นอยู่เนี่ยมันทรมานสุดๆแล้วมันไม่ไหว แล้วบางคนเนี่ยผมก็เคยเห็นเนี่ยเขาเป็นมะเร็งตับ
ครับ
ว่ามันลงกระดูกเวลาปวดมันปวดแบบสุดๆปวดลืมตัว
ปวด ครับ
ผ้าผ่อนอะไรเนี่ยหลุดหมดอะไรต่ออะไรเนี่ยปวดลืมอายลืมตัวแบบ แต่พออาการปวดซาลงเดี๋ยวก็เอาปกติแล้วก็เดี๋ยวก็โอ้โหปวด เราคิดว่ามาชีวิตเขานี่มันสุดๆแล้วอะไรเงี้ยเพราะงั้นถ้าในกรณีที่มันแย่สุดๆแล้วไม่ไหวเนี่ยเราก็อย่าทำอะไรโดยพละการ
ครับ
ผู้เป็นเจ้าของชีวิต
ไม่ใช่เรา
คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็ขอ
ครับ
นบีก็สอนดุอาให้ต้น ได้ให้ขอ นั่นนบีบอกว่าขอดุอาอย่างนี้ถ้ามันไม่ไหวไม่ไหว อัลลอฮุมมะฮยินีอิซากานะติลฮายาตุค็อยรันลีโอ้ข้าแต่อัลลอฮ์ขอให้ฉันมีชีวิตอยู่ต่อเถิดถ้าการมีชีวิตเป็นการดีสำหรับฉัน
ครับ
คือถ้าอยู่แล้
มีประโยชน์
วดี
ครับ
มีประโยชน์ต่อตัวเองต่อสังคมต่อคนรุ่นหลังอยู่แล้วเป็นคนอีมาน อยู่แล้วอะไรโอ้อัลลอฮ์ขอให้ฉันหายขอให้ฉันมีชีวิตอยู่ต่อเธอจะได้เป็นประโยชน์
ครับ
กับคนอื่นจะได้เป็นคนอีมานจะได้อะไร
ก็คือให้ขอต่อเหรอ
ถ้าอยู่แล้วดี
ครับ
ขอมีชีวิตอยู่ อัลลอฮุมมะตะวัฟฟะนีโอ้ข้าแต่อัลลอฮ์เอาฉันไปเถิด
ถ้าอยู่แล้วยิ่งแย่
อิซากานะติลวะฟาตุค็อยรอนลีถ้าการตายเป็นการดีสำหรับฉันอัลลอฮ์เอาไปเถิด
ครับ
ขอต่ออัลลอฮ์
ถ้าเกิดยิ่งอยู่แล้วยิ่งโอดควรยิ่งอยู่แล้วยิ่งไม่รู้จักว่าใครเป็นอัลลอฮ์ใครเป็นบ่าวเนี่ยเอากลับไปดีกว่า แบบนี้ใช่ไหม ครับ
ก็ไม่รู้สิคือจะอยู่ ก็ขอให้เป
ค็นดี
นคนดี
ครับ
แต่ถ้าตายดีกว่าอยู่แล้วเนรคุณต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์เอาไปเถอะ
ครับ ครับผม
เอาไปเถอะเพราะงั้น ขอให้เราคิดให้รอบคอบเพราะว่า ชีวิตของเรามันมีจุดเริ่มต้นแล้วก็มีจุดจบ
มีจุดจบครับ
ณเวลานี้ที่เราอยู่เนี่ยมันแค่เพียง ไม่ถึงครึ่งทาง
ครับ
แล้วเราจะจบ
จะจบแบบไหน
ในสภาพที่ ฝืนสิทธิ์ละเมิดสิทธิ์ผู้เป็นเจ้าของอันนี้ถือเป็นการกระทำที่เป็นบาปใหญ่
ครับ
และปัญหาก็คือว่า พอไปวันอาคิเราะห์ เราปลิดชีวิตของเราในดุนยาเนี่ยด้วยวิธีไหนแบบไหนไปวันอาคิเราะห์เราก็จะต้องกระทำอย่างนั้นแหละ
แบบไหน ครับ
แต่ในดุนยาเนี่ยมันตาย
ครับแต่อาคิเราะห์ไม่ตาย
ไม่ตายแล้วมันก็เจ็บปวดมันก็ทรมานอยู่อย่างนั้นแหละจนกระทั่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันตะรัดดามินญะบะลิน
ครับ
ใครก็ตามที่กระโดดลงจากที่สูงท่านนบีใช้คำว่าภูเขา
ครับ
เกี่ยวไหมอันนี้ไม่ใช่เฉพาะภูเขาอย่างเดียวละ โดดตึก
ครับ
หรืออะไรโดดลงจากที่สูงอ่ะฟะกอตะละนัฟซะโดยมีเป้าหมายคือฆ่าตัวตายใช่ไหมมันตะฮัสซาซุมมันใครที่เอายาพิษมากรอก
จะฆ่าตัวตาย ครับ
ยาล้างห้องน้ำมากรอกอึบอึบอึบหรือกินยาพิษโดยมีเป้าหมายเพื่อฆ่าตัวตาย ใช่ไหมมันตออานะบัตนะฮูบิฮะดีดินใครที่เอา
เหล็กแหลมๆครับ
มาทิ่มมาแทงตัวเองอ่ะ
ครับ
ฟะกอตะละนัฟซะโดยฆ่าตัวตายอ่ะนะ พอไปวันกิยามัตเนี่ยจะด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่เถอะเขาก็จะต้องมีสภาพอย่างนั้นอ่ะไอ้คนที่ฆ่าตัวตายโดยการโดดจากที่สูงก็ขึ้นลงไปก็โดดลงมาแอก
ครับก็อยู่ในสภาพนี้
เจ็บปวดไหมไม่ตายขึ้นไปใหม่แอกลงเจ็บปวดอยู่งั้นแหละ
เจ็บปวดครับ ครับผม
อยู่อย่างนั้นแหละและไอ้คนที่กรอกยาพิษก็มันก็ไปกัดไปลำไส้อะไรต่ออะไรแล้วก็กรอกใหม่อยู่อย่างนั้นแหละ
ก็กอกไป
ที่ตอนดุนยาเนี่ย มันแค่ครั้งเดียวแล้วมันตาย
ครับ
แต่ไปวันกิยามัตเนี่ย
มันไม่ใช่ครั้งเดียว
มันตลอดอ่ะ
ครับ
มันตลอดอ่ะ ใช่ไหมหรือคนที่เนี่ย ตึก เจ็บปวดอ่ะอึกมันก็อยู่อย่างนี้แหละเพราะงั้น
ครับ
เราต้องคิดถึงผลที่มันจะตามมา
ครับผม
จากการกระทำของเราที่เราเรียกว่าคิดสั้น ในขณะที่เราอยู่ในดุนยานี้
ครับผม
มันไม่คุ้มค่ากันเลย คือวันเวลาเนี่ยพอมันผ่านไประยะหนึ่งไอ้ความผิดหวังใดๆก็แล้วแต่ที่คนโบราณเขาบอกว่าเวลามันจะรักษาได้
ครับ
คนที่ผิดหวังแต่ละคน บางคนก็ไปหาทางออกด้วยกินเหล้าเมายา
ครับ
บางคนก็ไปหาทางออกด้วยการ
เสพยา
เสพยา บางคนก็ไปหาทางออกด้วยการ ด้วยดนตรีด้วยเสียงเพลงด้วยการบันเทิงบางคนก็ไปหาทางออกเล่นการพนันฆ่าเวลาให้มันลืมทุกข์ไปซะ
ครับ ครับ
บางคนก็ไปหาทางออกหาเพื่อนหาฝูงระบายอารมณ์
ครับ
ใช่ไหมแต่จะมีกี่คนล่ะที่จะขอพึ่งพิงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายิ่งทุกข์ยิ่งสุญูดขอความช่วยเหลือขอการพึ่งพิงต่ออัลลอฮฺ
ครับ นี่ก็คือทางออก
ต้องคิดให้ดี ต้องคิดให้ดีแต่บางคนบอกว่าเอาละระยะเวลาสักพักหนึ่งมันจะสมาน คือเวลามันจะทำให้
จะช่วยเยียวยา
แล้วมันจะค่อยๆลืมแล้วมันจะค่อยๆลืมแต่นี้ไอ้เวลาที่มันผ่านไปผ่านไปจนกว่าจะลืมอ่ะ
ครับ
มันผ่านไป แล้วก็ ด้วยอะไรลืมด้วยอะไร ด้วยเพราะไปทำตัวเสเพลใช่ไหมจนกระทั่งลืมใช่ไหม
ครับ
ไอ้นู่นก็ผิดแล้วไอ้นี่ก็ผิดอีกใช่ไหม อย่าเพราะงั้นพึ่งพิงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบางคนเนี่ย
อันนี้ก็เพิ่มความผิด
ผิดหวัง
ครับ
อกหักกิน
<laughs> กินให้ลืมเลย
ให้สบายใจกินลูกเดียว
หุ่นดีๆไม่ชอบใช่ไหม อ้วนแม่นเลย
<laughs> ประช
ครับ
ดชีวิตเพราะงั้น เวลาเรามีปัญหาใดๆเนี่ยเราขอพึ่งพิง
ครับ
กับเจ้าของชีวิตของเรากับพระผู้เป็นเจ้าของเราอย่าไปประชดชีวิตโดยการกระทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ครับผม
บางครั้งอาจจะมีผู้ใหญ่ที่จะให้กำลังใจหรือคอยปลอบใจเราอย่างนั้นไปพูดจาบอกกล่าวฟังแล้วสบายใจ
ให้คำ ครับผม
ไม่เป็นไรแต่ก็เราก็สุญูดขอดุอาต่ออัลลอฮ์
ครับผม
ขอการพึ่งพิงต่ออัลลอฮ์
ครับผมอย่างที่อาจารย์ชี้แนะก็คือเกี่ยวกับเรื่องราวของถ้าเกิดประสบเกี่ยวกับเรื่องราวของท้อแท้ผิดหวังก็คืออย่างแรกเลยอะกีดะห์ของเราต้องถูกต้องเราต้องเชื่อมั่นให้
ใช่คือการมีอะกีดะห์ที่ถูกต้องเนี่ยมันจะเป็นเกราะป้องกัน
แน่นอนซะก่อน
อะไรต่ออะไรที่หลายๆอย่างนะ
ครับผม
ในการดำเนินชีวิตด้วยไม่ให้เราได้เชื่ออย่างผิดแล้วก็ทำผิด
ครับผมและอย่างที่สองก็คือเราอย่าอดควรเราอย่าโหยหาความตายเพราะว่าเราไม่ใช่เจ้าของชีวิตก็คือหน้าที่ของเราก็คือเราต้องพึ่งพิงขอต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนอย่างที่พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าลาตักนะตูมิรเราะห์มะติลลาห์อย่าสิ้นหวังในความเมตตาของพระองค์วันนี้คือเราเป็นบ่าวเราเป็นผู้ขอจะให้หรือไม่ให้นั่นไม่ใช่หน้าที่เรา
ครับ
ก็คือหน้าที่ของอัลเลาะห์ ส่วนในการที่เราจะหาทางออกนะมันมีอีกอย่างหนึ่งอาจารย์
ครับ
ก็คือเกี่ยวกับเรื่องราวของการตักวาการกลัวอัลลอฮ์ที่แท้จริง
ครับ
พออัลลอฮ์บอกว่าถ้าเกิดเรามีปัญหาเราประสบกับอะไรนะช่วงของทางตันน่ะ
มายะตะกิลละ
ครับผมอัลลอฮ์ช่วยหาทางออกให้ถ้ากลัวอัลลอฮ์จริงๆวันนี้เราปรึกษาเราหาคำชี้แจงเราหาคนอื่นมาปรึกษาเนี่ยบางทีความคิดของมนุษย์ก็ช่วยชี้แจงก็ไม่ได้เกิดกับตัวเอง ก็ปัดให้พ้นไปแต่ถ้าเกิดเราขอความปรึกษาหาทางออกจากอัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้ทางออกกับเรา
ส่วนใหญ่แล้วปัญหาวัยรุ่นก็ไม่ได้มีอะไรมากอะมูลเหตุก็คือ
ครับ
เรื่องผิดหวังอกหัก นะปัญหาวัยรุ่น
บางคนผิดหวังอะไรนะฟังเพลงรักฟังเพลงเศร้ายิ่งฟังมันยิ่งเศร้า
ยิ่งฟังยิ่งเศร้า
ครับ
แล้วก็เจ็บไหมตอนอกหัก
ผมนะผมเจ็บจนชิน
เจ็บจนชินแล้วก็
เขาเรียกว่าเจ็บจนชา
<laughs> แล้วทำไง
ฮะ ผมไม่ทำไงผมไม่เป็นไรเพราะมันชินแล้ว
กระเซ้ากันนะ
ครับ
คือ ประสบการณ์ของแต่ละคนนะ มันคือมันจะยังไงก็แล้วแต่เถอะ อาจจะมีประสบการณ์ที่ดีหรือที่เลวร้ายแต่ว่าชีวิตเรายังอยู่นี่
ครับ
แล้วเรามีสตินี่ ใช่ไหม
ครับ
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอนให้เรามีตักวาถ้าเรามีตักวาเนี่ยมันจะเกิดทางอัลลอฮฺจะให้ทางออก
ครับ
เพราะคนมีความยำเกรงเวลามีปัญหาอะไรมาเนี่ยเขาตั้งหลักได้เขามีสติ
ครับ
พอมีสติความคิดความอ่านก็มาอัลลอฮ์ให้ทางออก